ยาเสพติดยาบ้าทุกหย่อมย่าเพราะมันค้ามันขายกันทุกวันเหตุการณ์นี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ของนครปฐมที่บางเลนเขาตั้งด่านตามปกติครับตั้งด่านตามปกติแล้วมองปุ๊บดูออกปั๊บเลยว่าไอ้นี่มีพิรุธอย่างชัดเจนแต่เหตุการณ์นี้3หนุ่ม3มุมมันซิ่งซ่าแล้วท้าทายระบบสุดท้ายพบจุดจบความบรรลัยไฟลุก
อืม
สวัสดีครับขออนุญาตพี่แป๊บนึงมาจากไหนไปไหนกันเนี่ย เขาไปเมืองกาญครับ เมืองกาญวิ่งมาจากไหน ขออนุญาตนะพี่เข้าซ้ายหน่อยซ้ายด้านหน้าเราคนนี้เร็วดูหน่อยเร็วชาย3 คน ลุกยืนทุกคนตัวทุกคนตัว ทุกคนตัวยืน ลุก ทุกคนตัว คน คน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  เอา3 คนไปไหนมา3 คนวิ่งไปไหนเอาไปไปรับไปรับไป
เสพติดยาบ้าจุดจบมีแค่2ทางไม่ตายก็ติดคุก
อืม
แล้วงานนี้เกือบตาย
ครับ
หลังจากที่แหกด่านไปไฟลุกเลยทำไมอะหลังจากแหกด่านพี่เจ้าหน้าที่เขาก็ไล่บี้พอไล่บี้ก็ยิงเข้าไปแต่ไม่ได้ยิงที่ตัวรถนะยิงที่ล้อพอยิงที่ล้อยางมันระเบิดยางมันแตกแต่อยู่ต่อได้ไหมอยู่ต่อเลยได้ไหมอยู่ต่อไม่ได้มันก็บดใหญ่
อืม ครับ โอ้โฮ
บดล้อกระทะไปอะบดไอ้ตัวแม็กไปคราวนี้ไฟท่วมเลยพอไฟท่วมใช้คำว่ามึงในใจนะครับท่านผู้ชมฮะใช้คำไม่มีทางหนีได้อยู่แล้วไม่มีล้อจากนั้นมาพอมันรู้ว่าศักยภาพของรถมันได้แค่นี้แล้วพี่เอายังไงดีวงแตกกระจัดกระจายหนีหายและเจ้าหน้าที่เข้ามากันโครมใหญ่ไล่ล่าจับกลุ่มได้ครบถ้วนเลยเหตุการณ์นี้เป็นภารกิจของตำรวจภูธรบางเลนจังหวัดนครปฐมตั้งด่านคือตั้งด่านโคตรธรรมดาเลย
อืม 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 ครับ
ตั้งด่านธรรมดาใครไปใครมาเปิดกระจกคุยกันไปคุยกันมาและแต่พอมาเจอไอ้คันนี้หมายเลขทะเบียน9กไก่ลจุฬา9216กระจกมันก็ไม่เปิดบอกให้มันชิดซ้ายมันก็ครับครับครับและมันก็เหยียบหนีไปทันทีเจ้าหน้าที่ก็เลยไล่ตามและยิงสกัดนะฮะสุดท้ายและพอมันจนตรอกจนมุมมันไม่มีความสามัคคีกันเลย
อืม อืม
แยกย้ายวิ่งหนีคนละทิศละทางตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้ยกพวงคือทั้ง3คนนิมานเฮงเสงพรชัยพวงอินจักราวุธณดีซุกฮะพร้อมกับมันซุกปืนไว้ด้วยปืนกล็อก19กล็อก19ขนาด9
อืม
มม.แล้วก็กระสุนก็มีอยู่ด้วยแต่เจอยาบ้าใน
ครับ
2,000 เม็ดไอซ์อีกประมาณสักเกือบจะ7 กรัมแต่ที่หน้าด้านไปกว่านั้น
อืม
ของใครผมไม่รู้เลยพี่
อ้าว ก็ตัวเองอะอยู่ในรถตัวเองอะ
ปืนใครผมไม่รู้เลยพี่
อ้าว
ปืนก็มียาเสพติดก็มามันยังหน้าด้าน อ้างว่ารถใครผมไม่รู้ปืนใครผมไม่เห็นยาบ้าใครยาไอซ์ใครผมไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นไม่อะไรทั้งสิ้นเจ้าที่บอกว่านี่ถ้าหากไม่มีใครอยู่ตรงนี้แถมมาเงกให้หนึ่งทีแต่เจ้าหน้าที่ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับก็เลยต้องส่งดำเนินคดีตามกฎหมายไปคำเดียวง่ายสั้นๆง่ายใช้คำว่ามึงในใจ
ไม่รู้ โอ้โฮ อืม เออ อืม
ไม่ใช่แล้วหนีทำไมวะ
ก็นั่นน่ะสิ
หนีตั้งแต่แรกทำไมแล้วหนีไม่ได้หนีธรรมดาหนีแบบ ตายห่า
สุดชีวิตอะ
สุดชีวิตขนาดนี้เพราะฉะนั้นงานนี้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีตามกฎหมายไอ้3หนุ่ม3มุม
อืม ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เข้มงวดนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ตั้งด่านก็จะไม่รู้ว่ามีการลักลอบแบบนี้
ใช่
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ